สวัสดีครับป๋าโก้สุริโยบ้านทาครับ นับมาโกไปหนาเงินที่ใส่กับบ่มีพี่น้อง เหลียวงวกคุณงวกพี่หาที่นี่มาตื้อพี่น้องพี่น้อง พะนะพะนะ สวัสดีครับ9 โมงครับ9 โมงกว่าๆครับ ตอนนี้ครับทีมงานคาราวานสาวน้อยครับบุกเซเว่นอีกแล้วพี่น้องครับ เงินลูกๆออกพี่น้อง เมื่อวานฝนตกครับ บ่ได้เข้าปั๊ม มื้อนี้ต้องจัดว่าซั่นพ่อจอดปั๊มเด้อว่าซั่น เสียเงินไปฝากครับย้านเสียว่าซั่นครับ ก็เลยต้องจัดให้ครับพี่น้องครับ เพราะว่าเงินเพิ่นออกเด้ทีมแดนแดนเงินออกครับ ต้องฝากครับฝากไปให้ลูกให้เต้าฝากไปให้พ่อให้แม่ ฝากไปให้พี่ให้น้องฝากใส่ธนาคารไว้เนาะพี่น้องเนาะ เป็นเงินเก็บเงินกำตัวเฮ็ดจั่งใดก็มาทำงานเนาะครับ จอดอยู่นำกันนำกันอยู่นี่ทั้งเบิดก็4บัสครับผม ทั้งทีมคาราวานทีม คอนวอยครับ รถขน ต่างๆนะครับ จอดอยู่นี่ครับ5-6 คันครับพี่น้องครับ อันนี้รถอาจารย์ นักดนตรีครับผม อาจารย์นักดนตรีรถธนดลครับ ก่อนครับพากันเขาเซเว่นที่ละพี่น้องปตทครับเกษตรครับ ตอนนี้เฮาอยู่เกษตรวิสัยครับร้อยเอ็ดครับ ครับลูกๆ เขาเซเว่นกัน บุกเซเว่นกันละมื้อนี้ครับผม มื้อนี้เฮาเดินทาง ไปที่อำเภอโพนทรายครับร้อยเอ็ดด้วยกันครับพี่น้อง ออกไปทางราศีพุ่นละครับ ออกไปที่ราศี
มันมีไหมล่ะ
เออแม่ลำไย โอ้ได้แนวได้แม่
ได้แนว
โอ้หลายแนวแล้ววะ ครับ พากันไปเบิ่งในเซเว่นเหลือหลายปานใดพี่น้องจอดรถเลยเด้ เกือบ30 นาทีละ นี่อายะคือเก่าครับ อายะครับรอคิว รอคิวฝากครับ
มุ่งหน้าทางเหนือ
แม่นเบิดล่ะครับนี่นะ จัดลูกจัด ทีมแดนทีมเพชรครับพี่น้องครับแม่นเบิดครับ จอดนำกันอยู่นี่4คันครับพี่น้องครับ
อันนี้มันได้หลายรถไงอันนั้นมันได้รถเดียวมันขาดกัน ขายของมันต้องฉลาดนะลูก
อีก100 เมตรเลี้ยวขวา
โอ้ยในเซเว่นยังมาเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายอยู่ โอ้ย แนวใดเนาะนี่เนาะ ฮะ เออโอ้ย สิรินี่ มาเซเว่นก็เข้ามาในเซเว่นนำพี่น้องเอ้ย โอ้ยพี่น้องเอ้ย เอา เดี๋ยวอัปเดตการเดินทางให้เบิ่งต่อพี่น้องครับตอนนี้ลูกๆกำลังซื้อของครับผม แหม พี่น้องครับตอนนี้เฮามาถึงแล้วครับ แต่ว่าจุดเล่นยังบ่จักครับผม GPS กำลังสีมัวอยู่ตอนนี้ ต้องเอา GP ปากแล้วครับพี่น้อง <laughs> ที่ทำการอะไรนะบ้านปลาคูแล้วตัวอะไร
วัดเออวัดนี่แบบ เฮานี่วัดนี่วัด
โบกมือไว้ไว้ ไปยังไหนไปยังไหนครับนี่ตรงไปเลยบ่ โอ้
พ่อกันพ่อกัน ตายเราไปได้แก่ก้อนแก่ก้อน10 ล้อมันไปก่อน
โอ้เบิ่งเพิ่นคือสิสงกรานต์กันละพี่น้องครับ
เออ
เปียกๆทาแป้งทาหยังแล้วเขาใส่เฮาไปหรือเขาเสียให้เฮาจังไดนะ
เดี๋ยวเข้าไปก่อนซะ โอ้หลับ
เอาพี่น้องเดี๋ยวให้ของใหญ่ของยาวไปก่อน <laughs> ให้ของใหญ่ของยาวไปดีกว่าเราจอดดีกว่า
ไปวัด ไปทางจอดทางเมรุ เอาไปจอดสนามเล่นที่จะบ่ได้นอน
พี่น้องสิได้อยู่บ่งใดครับเดี๋ยวอัปเดตต่อครับผม พี่น้องครับ เพิ่นสิให้เลี้ยวขวานี่มันเขาในวัดมันบ่ได้ครับต้องไปจอดเมรุทั้งเมรุว่าแต่ทีมงานว่าเขาไปทั้งเมรุครับพี่น้อง
คุณไปทั้งเมนคุณประตู
มุ่งหน้าทางตะวันออก อีก100 เมตรเลี้ยวขวา
นี่เด้ตรงเสาเนี่ยเนาะ
เข้าข้างวัดเหรอวะ
นี่เขาฟังว่า
เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวขวา
โมเมนโตดินแดงหัวเจ้าตรงดินแดงนะ
พุ่นแล้วตัวดินลูกลังพุ่นละ
เออ อันนี้เขาบ่ได้เด้นี่
มีรถเขาเข้าไปจังได
เออ อันนี้รถเขาจอดอยู่ เอาคือจังมาหอดแค่ห้องอยู่ เออพุ่นน่ะอีกอยู่
อยู่ข้างเมรุบ่
เฮียน อยู่ข้างเมน
พี่น้องเข้าขวาครับเข้าขวา แม่ลำไยแล้วบ่คือหมู่ดอกเราบ่จอดนำหมู่ดอกโอ้หลังคาตัวน่ะ
ต้องถ่าย
หลังคายืนออกมานั่นวะ
เออระวังเลย บ่สังเกตบ่เห็น
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงเหนือ
หามองเสียบปลั๊กไฟแล้ว
เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวขวา
ทางลงมูลตัวนี้ว่าซั่น ทางลงมูลพี่น้อง ใส่ ไปอีกจอดใส่
พูนทางเมนเลยพุ่นน่ะมองเข้าไป
อันนี้คือจานท่านดลที่เขาเนี่ย
น้ำเหลือเลย
ถึงบ่มีหม่องจอดบ่
เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวขวา
โอ้มันเขายากแล้ววะนี่
อืม เอายากออกยาก
เออเขายากแล้วมั้งเขาฮู้พุ่นบ่
อืมเขาลองเขาหูเขามาสิ แม่ลำไยมันบ่เห็นเราบ่มัน
ธนดลบ่เขาแสดง
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงใต้แล้วเลี้ยวขวา มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงเหนือแล้วเลี้ยวซ้าย
มันเลยเลยตัวนี้
เขาได้บ่ล่ะ
ทางเข้า
แต่ว่า
เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวขวา
โอ้เขาไปแต่เขาโยกเอาแล้วเอาพี่น้องครับเดี๋ยวหาทางเข้าก่อนครับผม ครับพี่น้องครับจอดแล้วพี่น้องครับ จอดแล้วครับขณะที่เดินนี่แหละครับเขาวัดบ่ได้ครับ ว่าสิพยายามเข้าไปวัดให้มันไกลที่สุดเข้าบ่ได้ มีป๋าเอกเข้าไป หม้องศาลาเมรุผู้เดียวครับหม้องเผาศพผู้เดียวครับ ป๋าเอกครับแล้วเข้าไปแล้วหมุนไปอันตรายครับออกมาจักชายคาจักสังกะสีอิหยังเกี่ยวกับ กระจกก็สิมีปัญหาอีก ออกมากับรถ เข้าไปก็เขาบ่ไปบ่ได้เลยครับเข้าได้คันเดียว ครับ มันก็เป็นรถศิลปินหมอลำครับก็เลยตัดสินใจพากันจอดเดินทางหน้านี่ครับผม จอดนำกันอยู่3คันครับพี่น้องครับลูกๆกำลังลงมาอยู่ มาถึงแล้วครับผมมาฮอดจอดถึงแล้วครับ อำเภอโพนทรายครับ อำเภอโพนทราย วัดยังกับแม่นี่
อันนี้วัดบ้านปะคุณ
โอ้วัดบ้านป่าคูน
บักลาอันขมอดมาแล้วบ่หือ
ว่าท่านเห็นเราอยู่ครับ
โอ้
เดี๋ยวผลละจักหน่อยผลละครับแม่
โอ้จักหน่อยว่าติ
แม่นครับมี
แม่มาใกล้อยู่ไดนี่
บ่มีธุระแนวใดกับเพิ่นเร่งด่วนอยู่บ่
เออ บ่ธุระแนวใด
มาหาเพิ่นซื่อๆ
โอ้
พี่น้อง
มีความซึ้งในใจหลายๆหมอสู้ชีวิตปานลูกชายนั่นเลย้
โอ ก็เลยอยากมาคุย
บ่ได้เบิ่งแนวอื่นแล้วเดี๋ยวเบิ่งแต่ความคืบหน้าของหมอโอ้ยเดี๋ยวต้นหมอ
โอ้ครับ
ให้กำลังบอกแน่เด้อท้าวคันแม่มาบ่พ้อให้กำลังใจเต็มร้อย
โอ้ครับ
แม่ตั้งใจมาหาหมอเดี๋ยวนี้
ครับผม
เบิกรถจอดอยู่พุ่น บ่
โอ้
แล่นมาเท่าใดนี่70กิโลเลยนี่
โอ้70กิโลบ่รถเรารถโตโยต้าครับ
แม่แนมรู้อยู่เพราะว่าเบิ่งตลอดเออ
4 ประตู ครับผม
จอดรถปั๊บนั่นนี่แม่มอดเจ้ามาลูกสาว
<laughs> เอาล่ะครับถ้าบ่ทันได้เมือง่ายก็สิเราก็สิอยู่แถวนี้แหละครับผม เอาครับ ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับป๋าโก้ ลำเพลิน Official มาฮอดจอดถึงแล้วครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ